ก่อนจะไปชมเกมวันพั้นแมนนะครับวันนี้เนี่ยผมก็มีช่องของตลาดซื้อขายช่อง YouTube มาแนะนำครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการซื้อหรือว่าอยากขายช่องรหัส YouTube เนี่ยสามารถไปส่องช่องนี้ได้เลยครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะลงรหัสเนี่ยไว้หลายรหัสนะครับก็ใครที่อยากได้เนี่ยก็ตามไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับ James Sense นั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับเกมดีเกมเดิมเพิ่มเติมคือรีวิวโหมดใหม่ครับ ซึ่งเจ้าโหมดใหม่นี้ก็เป็นรูปโปรไฟล์ของโบลอสร่างสุดยอดนะครับซึ่งเจ้าโหมดนี้เนี่ยมีชื่อว่าดวลสุดยอดครับยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็เข้าเซิร์ฟไทยแล้วนะครับซึ่งโหมดนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องนำตัวละครในทีมของเรานะครับทั้งหมด18ตัวไปทำการต่อสู้นะครับซึ่งเป็นการใช้ตัวละครโคตรเยอะเลยครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดูพวกแต้มอันดับนี้ก่อนแล้วกันนะครับซึ่งแต้มอันดับตรงนี้เนี่ยมีความหมายมากเลยครับมันไม่ใช่เป็นการต่อสู้ในเซิร์ฟเราอย่างเดียวนะครับน่าจะรวมหลายเซิร์ฟแต่ผมไม่แน่ใจว่ากี่เซิร์ฟนะครับ ก็ผมเนี่ยลองไล่ๆดูแล้วนะครับก็เห็นที่1หลายคนนะซึ่งน่าจะรวมประมาณ 3-4 เซิร์ฟเลยมั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับต้องขออภัยด้วย นะครับ ก็ อันดับ1ตอนนี้ในเซิร์ฟที่ผมอยู่นะครับก็มีด้านของตัวละครอย่างซอมบี้แมนนะครับอาชูล่าคาบุโตะครับมอสกิโตโกนะครับ เกียโรครับซุยริวแล้วก็นกฟีนิกซ์ครับก็เป็นทีมปีศาจนะครับแล้วก็กึ่งฮีโร่นิดนึงนะครับ โอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของวิธีการต่อสู้แล้วกันนะครับซึ่งมันจะมีให้เราเนี่ยสามารถต่อสู้ได้อยู่2โลงนะครับก็ไอ้แต้มโลงใหญ่เนี่ยจะเป็นแต้มสีทองนะครับส่วนไอ้โลงนี้เนี่ยไอ้ที่ผมกดเข้ามาเนี่ยเป็นแต้มสีเงินครับซึ่งจะเป็นรูปหมัดสีเงินนะครับซึ่งไอ้แต้มสีเงินเนี่ยเล่นได้ง่ายกว่านะครับไอ้แต้มสีทองเนี่ยเล่นโคตรยากเลยผมลองเข้ามาดูละนะครับ เดี๋ยวผมรอเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคเข้ามาแล้วนะครับอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยเสถียรไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะครับเน็ตก็จ่ายแต่ทำไมอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร ตอนนี้นะครับผมเข้ามาแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมอันดับอยู่ประมาณ287นะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้ ก็ตอนนี้เนี่ยผมสู้ไปแล้ว1ครั้งนะครับมาลองเล่นดูนะครับซึ่งที่เพื่อนๆเห็นพลังฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเยอะแบบนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้เนี่ยคือพลังรวมทั้งหมด18ตัวแล้วนะครับก็คือได้ประมาณ2ล้านกว่าซึ่งของผมเนี่ยมีอยู่ประมาณ2ล้าน4นะครับซึ่งรวมทั้งหมดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราไปสู้กับรูปโปรไฟล์โบลอสเลยแล้วกันนะครับ โอเคทีมเขานะครับในทีมแรกเนี่ยพลังผมก็เหนือกว่านะแต่ว่าทีม2เนี่ยพลังผมต่ำกว่านะครับและทีม3เนี่ยพลังผมเนี่ยก็ต่ำกว่านะซึ่งผมไม่น่าจะสู้ได้นะครับขอเปลี่ยนตัวแล้วกันนะครับมาเจอกับยุงแล้วกันนะครับขอวัดพลังนิดหนึ่ง โอเคผมน่าจะชนะประมาณ2ตัวนะครับไป เราชนะประมาณ2ทีมเราก็แชมป์อยู่ดีนะครับไปเริ่มเลย ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตรงเมื่อกี้เลยนะแต่ว่าผมไม่ปรับเปลี่ยนแล้วกันนะครับ โอเคเข้ามาเลยครับทีมผมได้เปิดก่อนทั้งหมดเลยนะครับจักรพรรดิเด็กฝั่งผมเนี่ยได้เข้าไปเปิดก่อนเลยนะซึ่งผมจะให้เพื่อนเนี่ยดูเพียงแค่ทีมเดียวนะส่วนทีมที่เหลือเนี่ยผมจะ skip ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ติดบุคยีไปถึง3ตัวครับราชาใต้ดินนะครับมาฟันเข้าไปครับอย่างนี้เนี่ยอะตอมิกผมไล่ตามนะ อะตอมิกฟันไปลูก วัคซีนแมนเกือบหายครับอะตอมิกคิดซึมไปอีกหนึ่งทีครับแบะเข้าไปนะครับ ตัวหน้าใกล้หายหมดละ อาชูล่าคาโบโตะก็เข้าไป ulti ใส่หน้ากากหวานนะครับตอนนี้เนี่ยอัศวินขับเคลื่อนผมเนี่ยจะได้เปิดเป็นตัวสุดท้ายนะครับ มิทิงตบเข้าไปโอเคเหลือเพียง3ตัวนั้นนะครับสำหรับฝ่ายตรงข้ามนะครับอย่างนี้เนี่ยโดนอัศวินขับเคลื่อนผมเนี่ยปาดถึง3ตัวเลยนะ มาซุปเปอร์ดาร์กชายครับจับใส่ไปแล้ว <laughs> ราชาใต้ดินโดนไปแล้วครับ ต่อไปครับจีนอส SR ครับเข้ามาต่อยไป มาแล้วอัศวินขับเคลื่อนผมครับไม่จำเป็นต้องใช้ลูกไฟในการ ulti ครับ ไปแล้วครับบลับเข้าไปนะครับ201,000เลยครับนี่ขนาดยังไม่ได้แปลงร่างนะอย่าให้แปลงร่างนะครับถึงล้านนะ จักรพรรดิเด็กก็ ulti เข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ บทขยี้เถอะลูก โอเคติดไปถึง2ตัวนะครับ มาครับราชาใต้ดินฟันไปอีกทีนึงครับปั๊บปั๊บปั๊บพับเข้าไป ก็ติดไม่ย่อท้อไปนะครับ อะตอมิกฟัน ไม่มีลูกไฟเล่นนะครับอ่ะดวงต่อยปกตินะครับ โอเคเขาขยับมาก็โดนระเบิด damage ไปนะครับโอ้โหโดนตายไปแล้วครับ โอ้ระเบิดของอัศวินขับเคลื่อนไม่หายไปนะครับแตกต่างจากทัตสึมากินี่นะ โอเคผมเข้าใจอย่างหนึ่งแล้วนะครับ โอเคพอถึง turn พอถึงทีมที่2นะครับมันก็จะสู้กันแบบเดิมแหละผมจะข้ามเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บฝ่ายใครเป็นฝ่ายชนะ ไม่แน่ใจนะครับกดข้ามไปแล้วโอเคฝ่ายผมเป็นฝ่ายแพ้นะครับแต่ว่ารอบต่อไปเนี่ยผมน่าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับซึ่งเราจะเอาทีมทั้งหมดของเรา18ตัวมาเจอกันนะ ปึ๊บมาเลยครับนี่ผมมีลูกติดอันดับ1ของซิลเวอร์แฟรงค์ด้วยนะ บอลทองยิงไปครับโอ้น่าจะชนะแล้วแหละ ป๊าบเข้าไป โอเคข้ามไปก่อนครับ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยนะครับก็น่าจะเป็นฝ่ายเราจะเป็นฝ่ายชนะนะรอสักครู่นะครับรอสักครู่ อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยเสถียรนะครับ ชืบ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 หรือว่าค้างมาแล้ววะโอเคนึกว่าค้างมาซะแล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยฝั่งผมก็เป็นฝ่ายชนะเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ชนะ1แพ้1แล้วก็ชนะอีก1นะครับก็ได้มา1ดาวนะครับบวกมา42แต้ม ได้แต้มของโทเค็นเอาไปแลกของเนี่ยประมาณ30นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปแลกของดูนะครับว่าไอ้แต้มพวกนี้เนี่ยสามารถนำไปแลกอะไรได้บ้างครับ โอ้ทะลุมาอีกด่านหนึ่งแล้วครับ อันนี้ขออธิบายเรื่องการใส่ตัวละครก่อนแล้วกันนะครับนี่เราสามารถปรับเปลี่ยนตัวละครตรงนี้ได้เลยนะ ปึ๊บเนี่ยแล้วก็สามารถสลับหรือแลกเลนกันได้นะครับ นี่สลับแลกกันอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ เรื่องการเปลี่ยนนะครับให้เรากดรูปจัดทีมเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยครับแต่ผมขอไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวไปเราไปดูการแลกของแล้วกัน ชึบนี่นะครับการแลกของในร้านค้านะครับก็จะแลกของได้หลายอย่างนะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนา อุปกรณ์แล้วก็พวกอาวุธเนี่ยไปได้ไกลด้วยนะครับมีให้แลก ดาวอัพ แต้มอัพดาวด้วยนะครับ <laughs> ก็เก็บของสีทอง150นะครับส่วนสีเงินที่เราได้มาเนี่ยก็นำมาแลกของพวกนี้นะครับ นี่ไอ้แต้มนี้ก็สามารถพัฒนาตัวของเราเนี่ยให้ไปได้ไวขึ้นนะครับส่วนวิธีการเล่นของเจ้าแต้มสีทองนะครับเราต้องมาที่นี่ครับ ซึ่งมันเล่นยากมากเลยนะครับสีทองผมลองเข้าไปดูแล้วเนี่ยพลังขั้นต่ำของพวกเขาก็ประมาณ4ล้านแล้วนะครับ ก็ผมสู้ไม่ได้นะครับจริงๆแล้วอยากจะสู้ให้ดูมากแต่ว่าสู้ไม่ได้ ก็เป็นทีมฮีโร่เหมือนกันนะครับ ฮีโร่ปีศาจใช้รวมกันได้เลยนะ ประมาณนี้นะครับก็มันจะขึ้นไปตามอันดับของแต้มที่เราไต่ได้นะครับจะมี rank C A B S นะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้แหละนะครับก็เงื่อนไขคร่าวๆในการเล่นเจ้าโหมดของเซิร์ฟนี้นะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว น่าจะประมาณนี้ ลองดูอันดับอื่นๆดูไหม ตัวละครหลักๆที่ใช้กันเลยก็จะเป็นหน้ากากหวานนะครับมันเป็นตัวละคร buff ที่โคตรดีเลยแต่ว่าถ้าเป็น meta จัดๆก็พวกปู่บอมแล้วก็ทัตสึมากินะครับโอเคมีคนขอทางด้านดูของทัตสึมากินะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ซึ่งมันเป็นทัตสึมากิร่าง2นะครับไม่ใช่ทัตสึมากิร่างแรกนะครับ พลังสูงสุด โอ้ ทีมปีศาจพลังเยอะจังวะ นี่นะครับก็เป็นของทัตสึมากินะครับซึ่งพลังเนี่ยมันต้องเวอร์อยู่แล้วนะครับก็ของทอง4ชิ้นเลยนะครับแล้วก็อัพดาวดูดิ มันก็สมควรเวอร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็นถึง อ้อนี่ไงนะครับเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้ทัตสึมากิเนี่ยมันฮิวโกงนะครับ ฮิวเลือดจากการโดนโจมตี 75% โอ้พระเจ้า นี่แหละนะครับทำไมทัตสึมากิถึงเลือดไม่ยุบนะครับไอ้ตาเฉพาะ5ดาวนี่แหละนะครับเงื่อนไขที่ทำให้ทัตสึมากิเนี่ยโกงนั่นเอง โอเคประมาณนี้แหละนะครับ <laughs> ใช่ไหมน่าจะใช่นะครับถ้าตัวอื่นล่ะ ทัตสึมากิเนี่ยเป็นตัวละครที่คนปั้นให้มันสุดแล้วนะครับ แต่ว่าทีมนี้เขาปั้นหน้ากากหวานสุดมาก อันนี้ตาเฉพาะ2ดาวนะครับ อ้อไม่ใช่นะครับขออภัย <laughs> ขออภัยจริงๆนะครับไม่ใช่นะครับ